กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ สุขุสุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะถาดบักใหญ่เบิ่มเลยนี่ค่ะมื้อนี้พี่กับพาเข้าครัวอีกเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องนะคะตำบักหุ่งนะคะตำส้มตำลาวนะคะตำบักหุ่งใส่กับปูดองค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ปูดองพี่อั่นเอามาแต่เมืองไทยค่ะ พี่เอามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า พี่น้องยะนี่ สองพันยี่สิบเอ็ด พี่ก็ยังได้กินอยู่พี่น้องฮู้บ่ว่าพี่เฮ็ดจั่งใดนะคะ พี่เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ พี่เอาแช่ตู้เย็น ปกติมันสิมีน้ำกระเทียมดองมีหยังที่ว่าเพิ่นดองให้ใส่กระปุกมาเนาะ พี่ก็เทเอาน้ำออกเบิดเลยเด้พี่น้อง พี่เทเอาน้ำดองออกเบิดเลย พี่ให้เหลือแต่โต โตกระปูดองนะคะ โตกระปูพี่ก็เอาแต่โตกระปูแช่ตู้เย็นเลยนะคะ ปรับอุณหภูมิที่เย็นๆนะคะพี่น้องบ่ได้เอาใส่ช่องฟรีซเด้พี่น้อง พี่เอาแช่ตู้เย็นเลย ใส่เอากระปุกเทิงกระปุกเลยค่ะ เอาเข้าไปใส่ เอาเข้าไปแช่ตู้เย็น พี่ก็เอาอันกระดาษหนังสือพิมพ์พัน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 กระปุกไว้พี่ เพราะว่าพี่ก็บ่ให้ความเย็นเข้าไปอันนี้หลายนั่นนะคะพี่น้อง พี่เอาแช่ไว้เบิ่งติล่ะค่ะก็ยังดีๆยังสดๆอยู่เด้พี่น้อง โตกระปูก็ยังดีๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบักเขือเทศเฮาจากสวนนะคะ บักเขือเทศสดๆนะจ๊ะแล้วก็บักกอกนี่เห็นบ่มะกอกมะกอกนะคะบักกอกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยก็เอามาแต่พร้อมกันกับปูดอง เหลือสี่หน่วยสุดท้ายนะคะ พี่เอามาตำนี่สองเหลืออีกสองหน่วย แล้วก็เหลือเปลือกบักกอกแห้งที่เขาเจ้าเฮ็ดแห้งตากแห้งมาจากอัน อันอีน้องไก่สร้างเสริมสวยนะคะ เพิ่นเอามาฝากน้านะคะ เพิ่นเฮ็ดเป็นอันเปลือกแห้งตากใส่ถุงมัดมาให้นะคะ เพิ่นว่าเอาไปกินไว้ดนๆเด้อน้าว่าซั่นแบบแบบเปลือกแห้งนั้นแห้งได้กินดนเด้อค่ะพี่น้องยามเฮาสิตำเฮาก็เอามาแช่น้ำแล้วก็ตำแล้วก็คือกันกับบักกอกบ้านเฮาเลยล่ะค่ะ แล้วก็บักนาวสดนะคะกระเทียมพริกสดนะจ๊ะพริกสดแล้วก็พี่ก็ยำบักหุ่งไว้นะคะ พี่ก็สับบักหุ่งไว้ พี่สิพาตำบักหุ่งนะคะ กินข้าวนะคะ กับพี่สิทอดปลาทูค่ะ พี่น้องค่ะ พี่สิทอดปลาทูนำนะจ๊ะนี่คือปลาทูนะจ๊ะพี่น้องปลาทูที่พี่ซื้อมาจากอันร้านเอเชียนะคะปลาทูบ้านเฮาเนาะเนื้อแน่นๆนะคะโตใหญ่ๆอวบๆมันๆจ้ะพี่น้องยังสดๆใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ปลาทูบ้านเฮาพี่น้อง ปลาทู mackerel fish นะคะ ปลาทูทอด ปลาทูแซ่บๆมันๆนะคะ แล้วก็อันตำบักหุ่งนะคะ ตำบักหุ่งใส่กับปูดองใส่บักกอกนะคะ พี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่เอาปลาทูลงหม้อกระทะเรียบร้อยนะคะ พี่ก็ใส่น้ำมันหลายอยู่เด้พี่น้อง แต่วันบ่ได้ท่วมปลาทู เดี๋ยวพี่จังสิคอยพลิกเอานะคะ ให้ด้านนั้นเหลืองๆกรอบๆ พี่ก็จังสิพลิกด้านนี้ให้มันสุกนะคะ แต่ค่ะทอดปลาทูตั้งปลาทูไว้แล้วพี่ก็จะไปตำบักพริกนะคะ พี่น้อง ตำบักหุ่งถ่านะคะเนาะ พอดีตำบักหุ่งแล้วก็ได้กินทอดปลาทูนะคะ ตำบักพริกค่ะพี่น้อง ตำพริกใส่กระเทียมนะคะ ตำพริกใส่กระเทียม ตำบักพริกใส่กระเทียมหอมๆนะคะ ก็จังเอาเครื่องลงนะคะ ใส่บักเขือเทศลงไปแล้วพี่ก็สิใส่บักกอกนะคะ พี่น้อง ใส่บักกอกลงไปน้ำสองหน่วยค่ะ เอาบักเขือเทศใส่แล้วพี่ก็เอาบักกอกลงไปน้ำสองหน่วยค่ะพี่น้อง อันนี้คือบักขามเปรี้ยว บักขามส้มนะคะ พี่น้อง บักขามส้มเฮาสิเอาไปละลายเฮ็ดน้ำบักขามเปียกนะคะ พี่น้อง ไปใส่ตำบักหุ่งไว้ใส่ผัดไทยก็ได้นะคะ แบบอันแกะเปลือกแล้วพี่ก็ซื้อมาอยู่แต่ว่าแบบมันหน่วยจังซี่มันจังคือบ้านเฮานะคะ พี่น้องเนาะ แทมมารีนนะคะ เห็นบ่คะ มะขาม มะขามเปรี้ยวนะคะ พี่จะเอาไปละลายจักหน่วยนะคะ จักหน่วยสองหน่วยเฮ็ด เฮ็ดน้ำมะขามเปียกนะคะ พี่น้อง นะ สิแม่นมาแต่บ้านเฮาตัวบักขามส้มเนาะ ฝรั่งเขามาสิรู้จักปลูกบักขามส้ม เบิ่งก็ได้ตัว Product of Thailand แม่นอีหลี บักขามมาแต่บ้านเฮาอีหลี พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ Product of Thailand ส่งมาจากประเทศไทยเฮา จักบาท จักบ่ฮู้ จักบาทบุ จะไปใส่อัน เอาหน่วยเดียวกับ ใส่หน่วยเดียวกับพ่อนะคะ พี่น้องเนาะ ใส่หน่วยเดียวกับสมแปะตายพุ่นละ แม่นอยู่ ใส่หน่วยเดียวกับพ่อพี่ มีบักนาวอยู่ค่ะ มาฟังปลาทูพี่ห้อมเหลืองเลยค่ะ พี่น้อง เออเออ ถ้าทอดจังสิมันจังได้รสชาติเนาะ ได้รสชาติบ้านเฮาอะนะ หลังจากนั้นพี่ก็สิใส่น้ำปลาร้านะคะ พี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ มะขามเปียกนิดนึง ใส่น้ำปลาน้ำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้คือน้ำปูนะคะ papaya salad นะคะ seasoning paste นะคะ น้ำปูสำเร็จรูปนะคะ นี่ก็มาจากบ้านเฮา มาจากเมืองไทยเฮาคือกันนะคะนะคะ น้ำปูสำเร็จรูปนะคะ น้ำปูสำเร็จรูปที่พี่ใส่ตำบักหุ่งประจำนะคะ ใส่ซ้ำนี่ก็เป็นสีสันละค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องซุ่มนี่ให้มันเข้ากันนะคะค่ะพี่น้อง หอมห่วยห่วยอยู่เป็นได้ค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่ก็แล้วๆนะคะ ตำบักหุ่งใส่กระปูดองนะคะ ผักแกมพี่ก็มีอั่นผักกะแยงนะคะ พี่น้อง ผักกะแยงแล้วก็กะหล่ำค่ะ นี่นะคะ ก็มีบักเขือนำสองหน่วยนะคะ พี่น้อง ทอดปลาทูพี่ก็แล้วแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือทอดปลาทูพี่นะจ๊ะ เหลืองกรอบพี่น้อง ทอดปลาทูสองตัวหันอันหนาไปทางเดียวกันเฮ็ดซองลองอยู่นะคะ พี่น้อง ทอดปลาทูกับตำบักหุ่งนะคะ ตำบักหุ่งใส่กับปูดองแซ่บๆนัวๆกับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะนี่แม่นะ เขาท่าได้พี่น้อง อยู่บ้าน อยู่เมืองนอก อยู่อเมริกาเฮากะกินคืออยู่บ้านเฮาเห็นบ่คะ น้ำกำอึกทึกอยู่พี่น้อง เพราะว่าพี่ยังพี่ใส่น้ำปูนะคะ แล้วก็ใส่บักกอกน้ำนะคะ รสชาติของบักกอกแซ่บพี่น้อง กลมกล่อมคักดีคักหว่าบักกอกเนาะ ยังรสชาติก็ยังคือเก่าอยู่นะคะ มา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 กินนำกันบาน ทอดปลาทูแซ่บแซ่บกับส้มตำอร่อยอร่อย กับพี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ใส่ชีวิตไปนำกันค่ะ กินข้าวก็กินนำกัน ไปเที่ยวก็ไปนำกัน ไปช้อปปิ้งก็ไปนำกันนะคะ พี่น้อง ใส่ชีวิตประจำวันเห็นนำกันสู่หม่องสู่บ่อนนะจ๊ะ มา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 พี่น้องมาลงมือค่ะ นี่คือข้าวเหนียวพี่ พี่นึ่งใส่หม้อหุงข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวประหยัดเวลาค่ะ หุงเอา <laughs> พอได้แก้ขัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เร่งด่วนจ้ะ มามาพี่น้อง อืมแซ่บคักแซ่บเนี่ยอืมฝรั่งเห็นพี่กินกับปูก็สิฮ้องไว้ว่าอยู่เด้เนาะอืมถ้าท่านใดบ่อั่นชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะ อันนี้ตนกับปู อืม ผักกะแยง พี่น้องฮู้ว่าผักกะแยงนี่มาแต่ไส เขาเจ้าก็ปลูกเอาอยู่พี่ก็มีเด้ปลูกอยู่อเมริกา เพราะว่าผักกะแยงขนาดพี่ปลูกก็ยังปลูกได้พี่ซื้อมาปั๊บพี่ก็ไปแช่น้ำไปซะก่อนให้หากมันปงบ่พี่ก็ไปใส่กระถางมันก็เกิด ก็แสดงว่าเขาเจ้าขยายพันธุ์ได้ เขาเจ้าสิสั่งมาที่แรกมาแต่เวียดนามเพราะว่าเวียดนามน่ะกินคือกันกับเฮานะคะ กินผักกะแยงกินอิหยังคือเฮา เพราะว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดนาคือกันนะก็มีผักกะแยงเนาะพี่น้อง เวียดนามกัมพูชา โอ้ยแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ อืม เนี่ย ปลาทูก็กรอบกรอบยิบไปแล้วเนี่ยยิบหม่องทองพอดี <laughs> เหลืองกรอบแซ่บค่ะพี่น้อง เข้ากันคัก ปกติพี่ว่าสิตำบักทั่วเด้พี่ไปจอบบักทั่วพี่ล่ะ กะหล่ำปี กรอบกรอบ อืม เดี๋ยวสิแกะดองปู พี่น้องคะ เดี๋ยวพี่สิแกะดองปูตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่า ปูดองมันไข่บ่นะคะ เห็นบ่จ้า ไข่ก็ยังดีๆอยู่เด้พี่น้องบ่เว้าบ่หยังเด้ ไข่เต็มท้องดองปูนะไหมคะจำบาดนี้จำไข่มันเนาะ เฮ้ย จำดองปู อืม เข้ากันคักพี่น้องเอ้ยขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องเลย ฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ทอดปลากรอบๆ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะเขามาเบิ่งพี่ตุ๊กตากินข้าว แซ่บให้ แซ่บแป๊ะตาย พี่ทอดปลาทูแบบยำหัวได้เลยเด้อพี่น้อง ยำหัวกรอบๆนะ หันหน้าใส่กันละบาด <laughs> กินตัวหนึ่งซะก่อน ขอบคุญขอบคุณพี่น้องปองปายเด้อค่ะ เขามารับชมคลิปวิดีโอมาเบิ่งพี่ตุ๊กตากินข้าวเนาะค่ะ เป็นกำลังใจด้วยดีเสมอมาค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ครูสู่มาดาม Hans รัฐมินนิโซตาอเมริกาหมองเก้าเด้อจ้ะ มันอีหลีค่ะพี่น้องมึงเนี่ยล่ะ มันคักว่ะ มันจวดๆนี่ก็จะได้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง พี่ขออนุญาตลงมือกินข้าวสักกันนะคะ บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งนะคะบ่ได้กินพี่น้องเห็นปรุงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แต่ว่ารสชาติก็โอเคค่ะพี่น้อง เชื่อโลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์บนทางแซ่บนะคะ <laughs> มื้อนี้ก็มากินข้าวนำพี่ตุ๊กตานะคะเนาะกินข้าวกับตำบักหุ่งกับทอดปลาทูจ้า ก็สิขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง โอกาสหน้าฟ้าใหม่อยู่ดีมีแฮงจังมาพ้อกันนะคะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องขอบคุณอีกเทื่อนึงหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ.